สูตรวายุเขาก็เดินเยอะ เขาเดินหนักมานานแล้วนะครับ น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์กำไรประมาณสักสามเท่า
ได้นะครับ
เดินติดกันพืชเนี่ยมันยากหุ้นไทยสองตัวล่างเนี่ยดูดิ ใครเข้าช่วงนี้นะกำไรมหาศาลเลยถูกไหม สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางการเล่นหวยลาว งวดประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ด้วยแอปพลิเคชัน SharkFin โดยปรมาจารย์หนึ่งเดียว พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ติดตามกันอยู่ ทั้งในกลุ่มแชทที่อยู่ในแอปพลิเคชัน SharkFin ครับ โหลดได้จาก Google แล้วก็ Apple Store คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ชอบหวยลาวหรือว่าหวยชนิดอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีสูตรหวย สามสิบสี่ ตัวที่สามารถรันได้ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหวยลาว ในช่วงที่ผ่านมาจะพบว่าในสูตรของหวยลาวเนี่ยสูตรวายุเขาจะเดินดีอยู่ แต่ว่าประมาณ สอง งวดที่แล้วก็มีการหยุดเดินไปบ้าง แต่ก็ยังได้อยู่ครับ จากกฎของเราก็คือถ้าเกิน สาม งวดแล้วก็เราจะหยุดพักก่อนสำหรับสูตรที่เดินเดินอยู่ ถ้าใครใจร้อนนะอยากรู้ว่าสูตรไหนมันใช้สูตรไหนนะครับขี้เกียจฟังยาวก็นี่เลยครับนะเข้าไปที่หวยลาวนะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกสูตรวายุแค่นั้นเองนะครับ ทั้งสองตัวบนสองตัวล่าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสูตรวายุเขาก็ยังถือว่าไม่แป๊กนะ เพราะว่าเขาเดินเยอะ เขาเดินหนักมานานแล้วนะครับ มีหยุดพักบ้างนะครับ มีแบบถูกติดกันมาน่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ก็มีเว้นวรรคกันบ้าง ถ้าใครอยากฟังแบบเต็มๆนะครับ ไปฟังกันได้เลย หวยลาวสูตรตอนนี้เนี่ยอย่างสูตรอื่นถามว่าเอามาผสมได้ไหมสองตัวบนก็จะผสมยากหน่อย เพราะว่ามันเดินห่างๆทุกตัวเลย มันมีเดินใกล้ๆบ้างอะแต่ว่ามันยังไม่ถือว่าเดินได้ดี ถ้าใครไม่แน่ใจหรือว่าเป็นสมาชิกปกติทั่วไปก็ใช้สูตรวายุทั้งสองตัวบนสองตัวล่างเลย ดูแล้วยังไงซะมันก็ยังไม่ได้แพ้ถึงสามครั้ง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ advance หน่อยนะครับ ก็เข้าไปที่นี่ครับ สูตรผสมครับ สูตรผสมเนี่ยคุณจะต้องเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี นะ เพราะว่าคุณจะตัดเลขได้ แล้วก็คุณจะผสมสูตรได้ การผสมสูตรมันควรจะมากับการตัดเลข เพราะว่าถ้าผสมสูตรแล้วตัดเลขไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้ต้นทุนเราแพงขึ้น หรือถ้าเกิดว่าตัดเลขแล้วมันแย่ลงอ่ะ มันก็ไม่ดีเนี่ย อย่างนี้เห็นไหมครับสองตัวบนเนี่ยตัดเลขเอาสมมุติว่าอาจารย์เอาสูตรวายุกับสูตรพิเศษนะมารวมกันผสมกัน แล้วก็ตัดเลขจะเห็นว่ามันแย่ลงก็คือมันออกซ้ำบ่อย มันก็เลยตัดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้สองตัวล่างไปลองใช้สองตัวล่างดู ลองเปรียบเทียบผลลัพธ์ดูนะ เออ นี่จาก พี แอนด์ แอล ช่วงเอาสักสิบวันแล้วกันนะ ตัดแล้วมันดีขึ้นไหมอ่าตัดแล้วโอ้หายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีครับ ยังไม่ค่อยดี ถือว่าใช้สูตรเดี่ยวดีกว่า ก็คือสูตรวายุ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอาสูตรไปใช้กับการคำนวณชนิดอื่นด้วย คุณก็ใช้หลาย ๆ สูตรได้ แต่ในแอปพลิเคชันอาจารย์จะอธิบายสำหรับคนที่เป็นสมาชิกที่อาจจะไม่สามารถเอาไปรวมสูตรไปชนเลขกับอะไรได้ ถ้าสูตรวายุตัดเลขเฉย ๆ ก็ ก็ถามว่าดีขึ้นไหมมันไม่ดีขึ้นเพราะว่ามันออกเลขซ้ำเยอะนะครับโดยหลักการของการตัดเลขคือเอาเลขที่ออกในอดีตนะครับยี่สิบงวดทั้งบนและล่างเนี่ยมาตัดออกโดยอนุมานว่าเลขที่มันออกไปแล้วประมาณยี่สิบงวดย้อนหลังมันไม่น่าจะออกซ้ำอีกแต่ถ้าเกิดว่าหวยตัวไหนมันถูกออกซ้ำเลขเดิมบ่อยการตัดเลขก็จะมีผลทำให้ผลลัพธ์ในการถูกรางวัลมันจะน้อยลงไปด้วยงั้นก็สรุปก็ใช้ประมาณนี้เนาะเอาละต่อไปครับสำหรับคนที่เป็นแฟนหวยอื่นๆช่วงนี้มีอะไรน่าเล่นบ้างตอนนี้นะฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งบ่ายเนี่ยมาแรงนะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูนะคือถ้าคุณเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี นี่คุณก็ใช้ได้ทั้งหมดนะนะฮั่งเส็งบ่ายเราสามารถใช้สูตรพิเศษได้คือสูตรพิเศษตัวเลขเขาจะน้อยกำไรก็จะเยอะหน่อยวิธีการสังเกตและเล่นก็แบบนี้ ฮั่งเส็งเนี่ยอาจารย์ก็เล่นอยู่นะรู้สึกว่ามันเล่นสบายๆดีอะสมมุติว่าชนะงวดนี้แล้วก็เว้นไปสักงวดหนึ่งเสร็จแล้วก็ค่อยเล่นหรือถ้าใครแบบขี้เกียจ วิเคราะห์นะ เล่นมันทุกงวดเลยก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องมาติงเกลก็ได้นะครับเพราะว่าเขาได้กำไรประมาณสักสามเท่าสามสิบหางคุณก็จะได้กำไรประมาณสามเท่าแพ้สักงวดหนึ่งชนะในงวดถัดไปก็ยังมีกำไรอยู่เวลาดูก็ง่ายๆครับอย่างงวดวันที่สองเนี่ยมันชนะไปแล้วเนาะวันจันทร์ก็อย่าเพิ่งไปเล่นแต่ไปเล่นวันอังคารแทนอย่างนี้เป็นต้นอ่ะสองตัวบนแล้วนะใช้สูตรอะไรพิเศษนะครับแล้วก็สองตัวล่างสองตัวล่างเนี่ยมีหยุดพักไปแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสี่งวด ตอนนี้ก็กลับมาเดินอีกครั้งขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเดิมนะครับคือจริงๆก็สูตรพิเศษจะหวังให้มันเดินติดกันพืชเนี่ยมันยากนะแต่ถ้ามันเดินแบบนั้นโอ้โหกำไรมันมหาศาลมากเออสูตรพิเศษมันจะติดติดดับดับเป็นเรื่องธรรมดาแต่อย่าให้ดับเกินสามงวดหรือสี่งวดอย่างนี้นะครับให้คุณรอนี่คือหลักการนะครับใช้ได้กับทุกหวยเลยแต่ที่อาจารย์มาให้ดูนี่คืออันนี้ดูแล้วว่ามันโอเคมันเดินดีสองตัวล่างก็ใช้สูตรพิเศษเหมือนกันแล้วก็วันจันทร์นี่ก็อย่าเพิ่งเข้านะส่วนศุกร์มันเพิ่งชนะไปต่อมาครับนี่สองตัวล่างไปแล้วนะ นิเคอิบายตอนนี้สองตัวบนใช้วายุอาจารย์ก็ตามมันอยู่แล้วก็ตัดเลขได้ด้วยนะรู้สึกเออเห็นไหมความหมายของทำไมมันดีหรือไม่ดีก็คือว่าไอ้แท่งเขียวมันหายไปไม่เยอะนะถ้าเราดูสักประมาณสิบงวดย้อนหลังเนี่ย ตัดเลข สอง สาม สี่เป็นสอง เจ็ด ห้าก็คือ คือการแพ้เนี่ยไม่ได้แย่ลงจะเห็นว่าทุนมันเหลือแค่ยี่สิบเจ็ดหางยี่สิบหางยี่สิบห้าหางนะครับจากสามสิบก็ลดไปได้เยอะนะประมาณสักสิบหางเลยทีเดียวสำหรับนิเคอิบ่ายนะสองตัวบน สูตรวายุตัดเลขต่อมาครับก็เป็นนิเคอิเช้านิเคอิเช้านี่สองตัวบนนะ สองตัวบนนี่อันนี้เลยแต่ไม่ตัดเลขนะ เออตัดเลขดีขึ้นเว้ย นิเคอิเช้าสองตัวบนตัดเลขได้นะขึ้นไปตั้งจากสี่ร้อยขึ้นไปหกร้อยกว่าแสดงว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเลขซ้ำเลขเขาก็จะอยู่ประมาณแถวแถวสามสิบหางไปเท่ากับสูตรพิเศษคือปกติสูตรวายุมันจะสี่สิบสองหางใช่ไหมครับพอตัดเลขแล้วเหลือประมาณสักโอ้โหมียี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดหางก็ถือว่าลดลงไปเยอะเลยใครตามอยู่ก็ตามนี้เลยนะครับนิเคอิเช้าสองตัวบนวายุแล้วก็ตัดเลขอ่ะต่อมาครับ อังกฤษ <laughs> อังกฤษกลับมาแล้ว <laughs> อังกฤษเนี่ยคือเมื่อก่อนก็แบบว่า เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับช่วงหลังๆมาเขาเดินเป๋อังกฤษให้คุณเล่นสองตัวบนสองตัวล่างนะใช้สูตรวายุได้เลย อย่างนี้นะตัดเลขได้ไหมตัดเลขรู้สึกจะตัดไม่ได้ตัดแล้วหายแวบเลยสองตัวล่างเออสองตัวล่างอ่ะดูดีนะ แต่สองตัวบนก็เล่นได้สองตัวล่างตัดเลขได้ไหมสองตัวล่างตัดเลขได้เหลือมา ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด หางโอเคคุ้ม ต่อให้พลาดไปก็เดินต่อก็ยังได้อยู่นะครับ อย่าลืมนะถ้ามันแพ้สักสามงวดแล้วอ่ะคุณควรจะหยุดละเต็มที่สี่งวด ก็ไม่อยากให้เสียหายเยอะอีกอย่างหนึ่งเรื่องมาติงเกลนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะถ้าคุณเดินเดินสูตรไปแล้วคุณยังไม่มีกำไรนะหรือว่าคุณเผื่อต้นทุนแพ้ได้สิบครั้งสมมตินะ เออคุณอย่าเพิ่งมาติงเกล จนกว่ามันจะเป็นบวกจนกว่ามันจะมีกำไรแล้วคุณถึงจะมาติงเกลเพราะว่าถ้าคุณมาติงเกลแล้วเกิดสูตรมันแหกโค้งตอนคุณเข้าไปพอดีเนี่ยทุนคุณจะหมดอย่างรวดเร็วสามงวดปุ๊บหมดแล้ว มันมีอย่างที่หลายๆคนก็อาจจะบ่นสูตรเดินมาเป็นอย่างดีเลยสามสิบงวดแต่พอเราเข้าปุ๊บ แหกโค้งเลยอ่ายกตัวอย่างให้ฟัง เวลาพูดเราก็พูดตามความจริงนะมันก็มีทั้งได้และเสียดูตัวอย่างหุ้นไทยสองตัวล่างเนี่ยดูดิใครเข้าช่วงนี้นะกำไรมหาศาลเลยถูกไหมแต่พอสมมุติว่าคุณเห็นมันเขียวเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยเข้าเลยปั้งเข้าไปหลังจากนั้นแพ้ลูดยาวเลยเออมันก็เกิดขึ้นได้นะอันนี้อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้นะครับว่าเฮ้ยบังคับให้สูตรมันเดินสูตรมันไม่เดินอย่างเงี้ยบังคับไม่ได้ต่อไปครับฮานอยนะสาวกฮานอยคนเล่นฮานอยฮานอยออกทุกวันนะฮานอยพิเศษ สองตัวล่างนะครับสูตรวายุเดินใช้ได้อยู่นะตัดเลขได้ไหมแต่อย่าตัดเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมเหลือหกสิบหกเองอะถ้าตัดแล้วมันแพ้เยอะใช้สูตร วายุสองตัวล่างปกติแล้วกันนะครับอ่ะโอเคอาจารย์จะยุ่งยุ่ง <laughs> ยุ่งยุ่งมากเลยนะฝากคำถามไว้ได้นะครับแต่ต้องขออนุญาตบางทีเนี่ยจะต้องมีสมาธิแล้วก็นั่งวิเคราะห์วิจัยเสร็จปุ๊บแล้วก็ตอบรวดเดียวเลยทีเดียวตอบรายวันไม่ได้นะครับอาจารย์ก็จะตอบว่าช่วงนี้เล่นอะไรดีแต่ถ้าถามวันนี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่มีเวลามาดูนะครับอาจารย์ก็จะโฟกัสที่อาจารย์เล่นอยู่หรืออาจารย์ดูอยู่อาจารย์ก็จะบอกได้เร็วหน่อยเออตัวนี้อาจารย์เดินอยู่บางคนก็อาจจะใช้วิธีเล่นตามไม่แนะนำให้เล่นตามนะรู้สึกว่า เดี๋ยวเวลาเสียจะเสียด้วยกันหมดนะครับเอาว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นมีคลิปใหญ่คลิป training เนี่ยอันล่าสุดที่ทำไปอ่ะโอ้โหชั่วโมงครึ่งอ่ะฟังให้เข้าใจฟังให้แม่นมั่นแล้วก็คุณใช้เป็นเนี่ยคุณไม่ต้องถามใครเลยคุณทำเงินได้แน่นอนนะครับรับรอง ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ